ารมณ์ดีกัน หลายๆท่านที่ถามมาคือเขารู้สึกว่าหน้าเวทีมันน่าอยู่หน้าเวทีมันน่านั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม สวัสดีคุณอาทิตย์ครับ ขอบคุณระบบติ๊งหนึ่งพันบาทครับผมจะใครเออใครใครประเดิมมาให้หนึ่งพันบาท ครับ ขอบคุณครับวางตรงนี้เจมส์ ครับ สวัสดีครับพี่ชวรัตน์พี่ชวรัตน์ฝากระบบติ๊งนั่นนะขอสักห้าใบแดงได้ไหมเนี่ย ขอบคุณพี่ปุ้ยหนึ่งพันบาทขอบคุณพี่ปุ้ยครับโอ้ยคิดถึงพี่ปุ้ยจังเลยพี่ปุ้ยเป็นไงบ้างดีขึ้นยังพี่ปุ้ยดีขึ้นยัง ตอนนี้ฝากระบบติ๊งได้นะครับทุกคนคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงนะครับ เมื่อคืนนี้ระบบติ๊งน้อยมากวันนี้ขอหนักๆหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ขอให้ปังๆนะใช่ เดี๋ยวรอดูพี่อุ้ยว่าจะปังเปล่า พี่อุ้ยประเดิมเลยดิพี่อุ้ยคนใจดีอ่ะประเดิมได้ปังๆหน่อย ตอนนี้น้องได้สิบใบแดงแล้ว รอชมเลยรอชมเลยครับวันนี้ขอให้แบบมันปังๆสักวันนะทุกคน เมื่อคืนก็ไม่ปังเมื่อคืนก็แผ่วๆ ไม่เท่าไหร่แค่ไม่หลับ อืมเป็นห่วงนะพี่ถ้าไม่งั้นก็อย่าลืมทานยาแล้วก็ไปหาหมอให้หมอดูดูบ้างนะคะ เป็นห่วงจากใจนะพี่ วันนี้ปังแน่สาธุ สาธุ สาธุหนูขอให้ปังจริงเหอะหนูอยากปัง หนูไม่ได้ปังมาหลายวันแล้ว ได้แล้วสิบใบแดงนะทุกคน เริ่มแสดงแล้วครับประมาณ สามสองทุ่มกว่าๆครับเกือบสาม วันนี้เล่นเรื่องดำดงครับผมขอบคุณครับตอนนี้สิบเอ็ดใบแดงขอบคุณหนึ่งร้อยบาทด้วยครับพี่ๆทุกคนทุกคนที่อยู่เนี้ยให้ได้นะคนหนึ่งใบแดงสองใบแดงไม่จำเป็นต้องให้เยอะนะจริงใครส่งเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ แต่ขอแค่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันขอบคุณพี่ไก่ครับ กำลังใจพี่นะครับผมเนี่ยน่าใสมาก ขอบคุณครับ เอาอะไรแม่สีอะไร สีม่วง ไว้ขอบคุณครับก็ดูแลกันไปเมื่อคืนก็มาด้วยเดี๋ยวคืนนี้มาอีก ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณอีกหนึ่งใบแดงครับตอนนี้เป็นสิบสองใบแดงแล้วทุกคนทุกคนช่วยกันนะวันนี้ช่วยพี่นัทหน่อยนะให้พี่นัทยอดยอดจริงปังๆหน่อยนะทุกคนตอนนี้พี่นัทได้สิบสองใบแดงแล้วนะ ตัวจริงออร่ามากขอบคุณครับ ขอบคุณครับหนูขอบคุณแม่นีพ่อกบครับ ขอบคุณพี่จิ๊บจิ๊บ ห้าแดง